สวัสดีครับ ผมปูช่องของบ้านบ้านจะมาชวนทุกคนนะครับทำขนมถั่วแปบนะครับ ที่ทุกคนชื่นชอบเอาไว้รับประทานกันที่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะให้พี่สาวเป็นคน เดินเรื่องในคลิปนะครับ เพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ได้ทำเองด้วยนะครับ ขอเชิญชมครับ
หลังจากที่เราแช่ถั่วไว้จนได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำ ถั่วที่เราแช่ไว้ประมาณสามชั่วโมง มานึ่งนะคะ เพื่อให้มันสุกจากความร้อน เหตุที่เราเลือกนึ่งเพราะว่า มันจะทำให้ไส้ที่ใส่ลงไปในขนม ไม่แฉะนะคะ แล้วก็น่ารับประทานค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็นำหัวกะทิ ลงมา เพื่อที่จะนวดแป้งนะคะ เราต้องค่อยๆเติมไปทีละน้อยนะคะ ว่าถ้าเติมลงไปทีเดียวอะ แป้งอาจจะเหลวเกินไปไม่สามารถที่จะ มาทำขนม ได้นะคะ ค่อยๆรินลงไปนะคะ ทีละน้อยทีละน้อยนะคะ นวดแป้งให้เหนียว
แล้วครีมไม่ไปเหรอ อืม โอ้เดินห้าโมง
ถ้าจะใส่ถุงมือคงไม่สะดวกในการนวดแป้งนะคะแต่ว่าทางเราก็ได้ล้างมือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
เรียก
ก่อนที่เราจะมาประกอบอาหาร เติมทีละนิดค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ แป้งขนมจะนิ่มหรือไม่นิ่มอยู่ที่ขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ที่ประกอบอาหารต้องทำขนมต้องใจเย็นนะคะ นวดแป้งผสมให้เข้ากันทีละน้อย ถ้าเราใจร้อนรีบร้อนจะทำให้แป้งที่ทำขนมไม่นุ่มนะคะ ไม่น่ารับประทาน เราใช้หัวกะทิที่เราคั้นเองนะคะ เราไม่ได้หาซื้อจากท้องตลาดนะคะ เพราะว่า บ้านเรามีวัตถุดิบ ซึ่งอยู่ในสวน ของเราเองนะคะ ขั้นตอนอาจจะยุ่งยากนะคะ แต่เราก็ได้ของที่ ใหม่แล้วก็สดนำมาประกอบในการทำขนมนะคะ เทคนิคที่สำคัญของการทำขนม ถั่วแปบนี่นะคะ คือขั้นตอนการนวดแป้ง ต้องมีความประณีตนะคะ ยิ่งนวดนานเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ เกิดความนุ่ม เนียนนะคะ เวลาที่เราทำขนมเสร็จ ตอนนี้แป้งเริ่มเหนียวแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติของแป้ง ให้มีความเค็ม นิดนึงค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ลักษณะของสีตามความต้องการนะคะ ตามวัตถุดิบที่เรามี ถ้าเราคิดว่ายังไม่สวย ยังไม่เขียวพอเราก็เพิ่ม
มันนวดแป้งไม่ต้องให้เหนียวมากนะเอาไว้เพื่อใส่ซี่ด้วยใส่ใบเตย
แล้วก็ อ่าเริ่มสวยแล้วนะคะ สีสันน่ารับประทานมาก การทำขนมไทยต้องใช้ความประณีตนะคะ
ก็เนอะถั่วสุกอย่างปิดเก็บได้แล้วมั้ง
เราก็จะเริ่มหยอดแป้งแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความแรงของไฟหน่อยนะคะ เราต้องการไอน้ำ แล้วก็ใช้ฝาครอบไว้ค่ะ แต่ในส่วนที่เรานั่นแล้วก็ เราก็จะเอามาคลุกกับมะพร้าวนะคะ
มวยตำอะไรอะมวยตำแตง ตำแตงนี่มัน
อ่าลักษณะของแป้งนะคะ แป้งที่ได้แล้วก็จะมีเป็นฟองอากาศขึ้นมานะคะ เราก็นำไส้ใส่ ลงไปพอประมาณตามความต้องการที่เรา แล้วก็ ปาดนะคะ ปาดตัวทีละตัวค่ะ แล้วก็นำตัวที่มีไส้แล้วคลุกนะคะ คลุกเคล้ากับมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม